หากพูดถึงการเจรจาซื้อขายนักเตะ นอกจากสโมสรคู่ค้าและตัวนักฟุตบอลแล้ว อีกบุคคลที่ขาดไม่ได้และมีบทบาทสำคัญในหลายๆดีล คือเอเย่นต์ผู้ทำหน้าที่ต่อรองประสานงาน ดูแลผลประโยชน์ลูกค้าของพวกเขาทั้งในและนอกสนาม เพื่อให้ได้ข้อตกลงที่ดีที่สุดทั้งในเรื่องค่าเหนื่อยโบนัส ระยะเวลาสัญญารวมถึงเงื่อนไขอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับในปัจจุบันต้องบอกว่านักเตะส่วนใหญ่ล้วนใช้บริการบริษัท ไม่ก็เอเย่นต์มืออาชีพเข้ามาดูแลจัดสรรผลประโยชน์กันทั้งนั้น คือนักฟุตบอลสามารถโฟกัสแค่การฝึกซ้อม พัฒนาฝีเท้าทำผลงานให้เต็มที่ ส่วนเรื่องธุรกิจเงินเงินทองทองเดี๋ยวเอเย่นต์จะจัดการทำหน้าที่ตรงนี้แทน อย่างไรก็ตามเมื่อมีส่วนใหญ่ก็ย่อมต้องมีส่วนน้อย และใช่ว่าทุกคนจะเดิน way เดียวกัน แน่นอนเรากำลังพูดถึงนักเตะอีกกลุ่ม ที่ไม่ได้เลือกใช้บริการเอเย่นต์แต่พวกเขากลับดูแลผลประโยชน์ด้วยตัวเอง ไม่ก็ให้คนในครอบครัวบริหารจัดการเรื่องหลังบ้านทั้งหมด ความน่าสนใจคือฟลอเรียน เวียร์ตซ์แข้งลิเวอร์พูลป้ายแดง นักเตะเจ้าของสถิติค่าตัวแพงสุดของสโมสร เป็นอีกคนที่อยู่ใน list กลุ่มนี้ครับ ปัจจุบันในวัย 22 ย่าง 23 เวียร์ตซ์ไม่เคยใช้บริการเอเย่นต์นักเตะ ไม่เคยมีบริษัทเข้ามาจัดสรรผลประโยชน์ของเขา คำถามคือแล้วมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันจัดการเรื่องนี้ยังไงล่ะ คำตอบคือเวียร์ตซ์ให้พ่อแม่อย่างฮันโยอาคิมและคาริน รับบทบาทเป็นคนเจรจาผลประโยชน์ พร้อมกับดูแลเรื่องเงินทั้งหมดตั้งแต่สมัยเยาวชน จนทุกวันนี้กลายเป็นนักเตะชื่อดังก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆคือเวียร์ตซ์ไม่เคยต้องพึ่งพาคนนอก แต่เขาให้พ่อแม่จัดการเรื่องผลประโยชน์ไปเลย ยังไงก็สบายใจกว่าสำหรับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ที่ผ่านมาตลอดอาชีพค้าแข้ง เขามีพ่อแม่คอย support เคียงข้างเสมอ จะจุดเริ่มต้นกับกุนไวบรอไวเลอร์ทีมระดับภูมิภาค ที่ที่เวียร์ตซ์เริ่มต้นนับหนึ่งฟูมฟักวิชาลูกหนัง ประเด็นคือฮันโยอาคิมคุณพ่อของเวียร์ตซ์มีสถานะเป็นประธานสโมสร แน่นอนว่าเขาสนับสนุนลูกชายเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ตัดสินใจเล่นฟุตบอล ความจริงเวียร์ตซ์มีพี่สาวอีกคนชื่อจูเลียนาเวียร์ตซ์และใช่ครับจูเลียนาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนน้องชายนี่แหละ กล่าวคือครอบครัวเวียร์ตซ์เป็นบ้านนักกีฬาที่คลุกคลีกับวงการลูกหนังกันทั้งบ้าน ลูกอยากได้อะไรก็พร้อม support ให้ทำตามฝันกันเต็มที่ เช่นเดียวกับคุณแม่คารินที่คอยช่วยเหลือ ดูแลลูกชายในอีกบทบาท ย้อนกลับไปช่วงที่เวียร์ตซ์ขยับก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะเยาวชนของโคโลน กิจวัตรที่เธอทำประจำคือการขับรถรับส่งลูกชายไปกลับสนามซ้อม ช่วงไหนเวียร์ตซ์ต้องเดินทางไปแข่งต่างเมืองหรือต่างประเทศ คารินจะติดตามไปเชียร์ไปเอาใจช่วยลูกชายเสมอ ผู้ได้เห็นภาพพ่อดูแลวางแผนการค้าแข้งปูทางให้เวียร์ตซ์ก้าวขึ้นเป็นนักเตะอาชีพอย่างมีคุณภาพ ระดับประธานสโมสรถึงแม้จะเป็นทีมภูมิภาคเล็กๆ แต่นั่นก็ยืนยันได้ระดับหนึ่งว่าฮันโยอาคิม เจนจัดในวงการมากกว่าพ่อนักฟุตบอลอีกหลายคนแน่ๆ ส่วนแม่เปรียบเสมือนผู้จัดการส่วนตัวที่คอยดูแลรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ในชีวิตประจำวันไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ขณะที่เวียร์ตซ์เองก็ไม่ใช่นักเตะใช้จ่ายมือเติบ เขายินดีให้พ่อแม่ดูแลเรื่องเงินเงินทองทอง จะได้โฟกัสฟุตบอลเต็มที่ มีการเปิดเผยว่าช่วงขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพเต็มตัวเริ่มเป็นที่รู้จักเวียร์ตซ์ก็ให้พ่อแม่จัดการเรื่องเงิน 100% ส่วนเขาขอแค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวติดกระเป๋าเดือนละไม่ถึง200ยูโรด้วยซ้ำเมื่อพื้นฐานครอบครัวเพียบพร้อมขนาดนี้นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฟลอเรียน เวียร์ตซ์ไม่จำเป็นต้องใช้บริการเอเย่นต์ส่วนตัวครับทุกครั้งที่มีเรื่องเงินผลประโยชน์หรือดีลย้ายทีมเกิดขึ้นจะกลุนไว้บราไวเลอร์ถึงโคโลน โคโลนสู่เลเวอร์คูเซนกระทั่งล่าสุดเลเวอร์ถึงลิเวอร์พูลเวียร์ตซ์จะมีพ่อแม่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเอเย่นต์ดูแลผลประโยชน์ให้ทั้งหมดยิ่งดีลย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลที่มีมูลค่ามหาศาลและใช้เวลาร่วมเดือนกว่าจะได้ชูเสื้อเป็นทางการนอกจากค่าตัว135ล้านยูโรค่าเหนื่อยรวมโบนัสของเวียร์ตซ์ที่ 20-22 ล้านยูโรต่อปีหลังปิดดีลกันเสร็จสรรพลิเวอร์พูลยังต้องจ่ายเงินกินเปล่าเอเย่นต์และค่าคอมมิชชั่นให้พ่อแม่เวียร์ตซ์อีกราว10ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ377ล้านบาทซึ่งถือเป็นมาตรฐานธรรมเนียมเรื่องปกติในวงการฟุตบอลที่สโมสรต้องจ่ายเพื่อเป็นการตอบแทนเอเย่นต์ที่สามารถดำเนินการให้นักเตะเซ็นสัญญากับทีมลุล่วงยิ่งดีลไหนซับซ้อนสำคัญและมีมูลค่าเยอะเงินกินเปล่าเอเย่นต์ตรงนี้ก็จะมากขึ้นตามไปด้วยในเคสของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เมื่อนักเตะไม่ได้ใช้เอเย่นต์ส่วนตัวแต่ให้พ่อแม่ดูแลผลประโยชน์เงินจำนวนดังกล่าวจึงกลายเป็นของฮันโยอาคิมและคารินไปโดยปริยายอารมณ์แบบธุรกิจครอบครัวเรือล่มในหนองทองจะไปไหนเสีย จะว่าไปนี่คือข้อดีของการไม่มีเอเย่นต์เลยครับคือคุณไม่ต้องแบ่งเค้กแบ่งผลประโยชน์ให้คนนอกแต่ถึงอย่างนั้นคนดีลคนเจรจาก็ต้องรอบจัดพอตัวด้วยสำหรับฮันโยอาคิมและคารินพ่อแม่ที่อยู่เบื้องหลังคอยดูแลประคบประหงมลูกชายมาอย่างดีจนมีวันนี้นอกจากเรื่องเงินผลประโยชน์มหาศาลแล้วการได้เห็นฟลอเรียน เวียร์ตซ์ประสบความสำเร็จย้ายมาร่วมทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอนาคตสดใสรออยู่ก็ถือเป็นรางวัลที่คุ้มค่าสำหรับพวกเขาแล้วครับ